สวัสดีครับผมเป็น caster ผมนาวนี่มา cast เกม Crush Crush หรือว่าเกมจีบจวบจ้าบจูบอะไรก็ว่าไปผมนะ เกมนี้เป็นเกมแนวจีบสาวที่เล่นง่ายๆสบายๆแค่นิ้วเดียวก็จีบสาวได้ครับผมเป็นเกมที่ผมใช้เวลาเล่นเพลินๆอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ คุณ Yandere Dev ผู้สร้างเกม Yandere เขาได้เพิ่มตัวละครเข้าไปคือตัวละครยันจังให้เราสามารถจีบได้ครับผมนะ ดังนั้นที่จริงผมอยากจะ cast นะแล้วแต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสนาทีครั้งนี้จะมา cast กันครับผมนะว่าเกมนี้เล่นยังไงบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดจะจีบ Yandere จังเนี่ยไม่ได้ง่ายผมนะเพราะว่าเธอคือสาวคนที่เจ็ดที่เราจะจีบได้ ซึ่งกว่าจะไปทีละสาวทีละสาวเนี่ยมันไม่ได้ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะ <laughs> มันแค่ต้องใช้เวลาเฉยโอเคงั้นวันนี้ผมจะมาแสดงวิธีการจีบของเกมนี้ให้ท่านดูกันว่าจะจีบสาวยังไงเป็นเกมจีบสาวที่เล่นเพลินๆนะผมนะใครก็เล่นได้โหลดฟรีได้ทาง Steam ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ไปดูใน Steam แล้วก็โหลดกันมาเล่นได้ฟรีครับผมนะโอเคงั้นก็มาเริ่มกันดีกว่าแต่ก่อนที่ผมจะเริ่ม ผมจะทำการ reset ตัวละครนะผมผมเล่นมาบ้างแล้วแหละตอนนี้ผมมีจีบได้กี่คนแล้ว อืมสามคนเองเวรกรรมและตัวละคร Yandere จังคือคนที่เจ็ดไหนมีอยู่ปะสามสี่ห้าหก เจ็ด อยู่ในนี้แหละ <laughs> ในเงาอันไหนสักเงาหนึ่งเพียงแต่ว่าผมยังไปไม่ถึงดังนั้น ผมจะ reset ใหม่เพื่อจะแสดงวิธีการเล่นให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างโจ่งแจ้งครับผมนะโอเคมา Press Tick นี่ reset โชเรียบร้อยเท่านี้เกมที่ผมเล่นมาจะหายหมดแต่ว่าทุกการ reset เราจะได้โบนัสเพิ่มผมนะเราจะได้ค่าต่างๆเพิ่มทุกครั้งที่ reset ดังนั้นถ้าเล่นไปเยอะๆแล้ว reset มาแล้วเล่นใหม่เนี่ยมันจะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆอืมดังนั้นไม่ต้องกังวลเวลา reset โอเคตอนนี้ผมมีสาวคนหนึ่ง โอเคตอนนี้ผมมีสาวคนเดียวที่จีบคนนี้คือชื่อว่าแคสซี่กดแคสซี่มาเพราะ เออในวันที่โปร่งใสนี่ตอนที่กำลังปั่นจักรยานเข้าไปในย่านชุมชนเพื่อไปซื้อของเล่นเออ แล้วอยู่ๆนกมันก็มาดึงดูดความสนใจคุณแล้วก็มัวแต่ดูนกไง ระวังให้ดีเฮ้อโอ้โห คุณไปชนผู้หญิงและเขาก็ถูกส่งไปโรงพยาบาล <laughs> โคตรงั่งครับผมนะโอ้โห มาที่ครับนี่คือรักแรกพบของเรามาถึงก็ชนคุณเธอจน <laughs> ผ้าพันแผลที่เต็มตัวเลยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย <laughs> โอเคครับผมนะเมื่อเรามีสาวที่จะจีบแล้วเราก็เริ่มจีบกันเลยวิธีการจีบเนี่ยผมนะกดที่เธอ เราจะได้ค่าจีบบวกหนึ่ง ถ้าเกิดเราจะจีบสำเร็จเราต้องดูด้วยว่าเขาจะเอาค่าเท่าไหร่ผมนะอย่างนี้เขาเอาค่าเพชรหนึ่งร้อยก็คือต้องกดร้อยทีอืมกดไป แต่ถ้าบอกว่าร้อยทีเหรอลองกดยิกๆอย่างเงี้ยร้อยทีก็แป๊บเดียวผมนะนี่เห็นไหม กดยิก เต็มเต็มร้อยแล้วอืม ระวังตัวให้ดีเถอะเฮ้ยฉันจะชนนายบ้างเนี่ยมันจะโกรธอะไรวะมันเป็นอุบัติเหตุโอเคป่ะแต่เราก็ไปชนเขาจริงๆเนาะ โอเคเมื่อเรานี้เสร็จแล้วทีนี้เราจะหา นี่คือสิ่งที่สาวต้องการในการจะผ่านระดับไปผมนะการจีบสาวจะมีระดับระดับที่สนิทขึ้นมาเพื่อนสนิทขึ้นมาเป็นแฟนอะไรแบบนี้เป็นระดับเหมือนกันวิธีการผ่านระดับดูวิธีผ่านตรงนี้และตอนนี้ผมทำเพชรเสร็จแล้วต่อไปผมต้องหาตังค์อีกร้อยหนึ่งเพื่อที่จะจีบเธอขั้นต่อไปดังนั้นวิธีการหาตังค์เราต้องกดที่ job ครับผมนะ กด job มามันก็จะมีงานให้เราทำอืมเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอางานแบบไหนแต่ผมมีงานเดียวนี้ก็กดไปปุ๊บเมื่อกดแล้วเราจะเริ่มทำงานสังเกตไหมผมนะตรงนี้คือสล็อตเวลาที่มีงานใช้สามสล็อตก็จะเป็นสามสล็อตนี้ดังนั้นเราสามารถทำงานได้หลายงานได้ตราบเท่าที่เรามีสล็อตพอตอนนี้คือตัวเก่าผมเทพไงผมก็เลยมีสล็อตเยอะจริงๆแล้วทุกท่านอาจจะทำงานได้แค่ สองสาม งานแต่ผมอาจจะทำงานได้โคตรเยอะ สี่ห้า งานเลยก็ได้ โอเคและนอกจากการทำงานแล้วยังมี hobby งานอดิเรกครับผมนะแต่นี้เรายังไม่สายไม่ต้องการโอเคผมได้เงินร้อยแล้วเมื่อเราได้ของครบตามที่เธอต้องการ จริง เราก็จะผ่านไปอีกขั้นหนึ่งครับผมอืมเธอก็จะรักษาหายแล้ว <laughs> กลายเป็นคนปกติทันทีแหมโอเคและทีนี้ความต้องการใหม่ก็จะมาเงินสองร้อยเราได้แล้วและตอนนี้เธอต้องการความสามารถของเราเธอต้องการความสามารถด้านซัววี่ ดังนั้นนี่เราต้องไปทำการเต้นเพื่อจะได้ค่าโซวี่มาผมนะแปลว่าอะไรโซวี่ช่างมันก็แล้วกันกดมาอืมแล้วมันก็จะเริ่ม delay ถ้าเกิด cooldown ครบปุ๊บเราก็ได้ค่านี้บวกหนึ่งนี่คือการ up status นะผมนะ เห็นไหมผมนะมันจะกินเวลาไปด้วยอันนี้กินเวลาสามตอนนี้ผมใช้หกสล็อตมีงานแล้วก็งานอดิเรกเราต้องคอยดูควบคุมสล็อตให้ดีเราต้องใช้เท่าไหร่ให้พอดีกับสิ่งที่เรามีครับผม ทีนี้ผมก็รอแค่แน่เวลสองปุ๊บก็จะได้ทีนี้เราก็ สามารถคุยได้นะเมื่อเราถึงขั้นสองสามารถคุยกับสาวได้เมื่อกดนี้ครับขอโทษนะกดตรงนี้ นี่เราก็ได้ค่าเพชรนี้เยอะมากกว่าที่เรากดคลิกเอง แหมพูดซะดีเลยนะแหนเดินนายเดินได้ไหมฮะนายเดินได้ไหมกูเดินไม่ได้กูต้องดูรถวางบานโอเคป่ะ <laughs> โอเค เนี่ยครับเมื่อเราได้คุยแล้วเรากดคุยสลับกับการกดเมาส์ไปนี่เราได้ค่าเพิ่มขึ้น เออกดอย่างนี้ก็ได้กดปั๊บปั๊บได้คุยปุ๊บกดได้คุยปุ๊บกด เราจะได้ค่าเพชรมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยครับ basic การจีบก็จะมีประมาณนี้แหละทำงานให้ได้เงินทำงานอดิเรกเงินเดี๋ยวต้องเอามาซื้อของขวัญได้ด้วยงานอดิเรกเอาค่า status มาเอาใจสาวแล้วก็คุยเน่ได้แล้วอืมเมื่อเราได้ทุกอย่างเต็มมันก็จะหยุดเราไม่สามารถกดได้อีก <laughs> เห็นไหมอืมอืมเฮ้ยระวังให้หน่อยอย่าเอานิ้วมาจิ้มฉันเว้ย <laughs> ฉันก็จิ้มเธอมาตั้งหลายพันครั้งแล้วนี่จิ้มจิ้มจิ้มดิ้น <laughs> จิ้มแล้วก็ดิ้นน่ารักจริงเลย โอเคยกโทษก็ยกโทษวะเฮ้ยฉันก็มีหัวใจที่ส่งสว่างส่งสวยงามอยู่แล้วโอ้ยตอนนี้เราก็มาถึงขั้นที่สามแล้วเธอก็ต้องการอะไรมากขึ้นตอนนี้เธอต้องการความสามารถ test ซาวีแล้วก็สามารถ buff และก็ของขวัญเชลครับผมนะนี่ครับผมเมื่อเรามีสามารถมาถึงขั้นที่สามเราสามารถซื้อของขวัญได้เธอต้องการเปลือกหอยแล้วก็ซื้อให้เธอเปาะ อืมกดจ่ายด้วยตังสีเหลืองเปาะ แน่เธอก็ได้หนึ่งอย่าง ชิปของขวัญสามารถซื้อซ้ำได้ผมนะแต่ผมแนะนำให้ซื้อครั้งเดียวพอนอกนั้นใช้กดเอา จากนั้นเธอต้องการความสามารถใหม่แล้วก็ไปดูนี่ คอยดูให้ดีผมนะตอนนี้ผมกด dancing มันถ้าเกิดเราไม่กดเปลี่ยนมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมนะเราอาจจะได้เต็มล้านเลยก็ได้ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนแต่ตอนนี้เธอต้องการ Tech Savvy แล้วก็ buff ดังนั้นเรามาดูว่าอันไหน Tech Savvy อันนี้แล้วก็ buff อันนี้ แน่ผมมีสล็อตที่ผมกดได้หมดเลยนะเนี่ยผมมีสล็อตเยอะผมสามารถกดได้ทุกความสามารถเลย งั้นก็กดแม่งทุกความสามารถเลยแหละ <laughs> แล้วก็นี่ผมนะถ้าเกิดเราจะปลดล็อกงานสมมติว่าตอนนี้ผมมีงานเดียวใช่ไหมผมอยากจะปลดล็อกงานเพิ่มมันจะไม่ว่าไปงานผมแม่งได้เยอะว่ะ <laughs> แม่งได้โคตรเร็วเลยตังค์ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหถึงว่าถึงรวยเนี่ยมันจะมีค่า status อยู่ผมนะสมมติว่าเออถ้าเกิดจะปลดล็อกงานนี้ต้องใช้สี่ buff สี่ motivation ปลดล็อกงานนี้หก motivation หก wisdom ค่าแต่ละค่าที่ต้องปลดล็อกนี้ก็คือค่าความสามารถของเราถ้าอยากทำงานให้ดีขึ้นแล้วก็มาดูว่างานไหนมันใช้ค่าอะไรบ้างแล้วกดเอาผม อ๋อตอนนี้ผมเต็มแล้วงั้นเดี๋ยวผมไม่เอา dancing แล้วเปลี่ยนมาเป็นนี่อืมผมก็ทำงานสองอย่างฝึกความสามารถสามอย่างเนี่ยต้องดูให้ดีว่าเวลาเราผมมีเวลาเยอะไงผมเลยทำได้หลายอย่างทุกท่านก็ดูเวลาของตัวเองไป เรียบร้อยเฮ้ยผมปลดล็อกสาวคนที่สองผมนะชื่อว่ามิโอเดี๋ยว เราสามารถจีบสาวหลายคนได้พร้อมกันในเวลาเดียวกันผมนะอย่างตอนนี้อืมเรามาหามิโอกันบ้าง วันหนึ่งเรากำลังไปที่ร้านเกมอยู่ในขณะที่กำลังกดปุ่มเล่นๆนั้น อ้าว score crush เกิดอะไรขึ้นเราไปทำลายสถิติคุณเธอเขาเหรอ <laughs> โอ้โหร้อยล้าน ไม่ฉันไม่ต้องการอ้าว รู้สึกว่าคุณจะได้สกอร์สูงที่สุดทำลายความยากลำบากของผู้หญิงคนนี้ <laughs> เด็กเล่นเกมที่อุตส่าห์สร้างมาคุณไปทำลายสถิติเขาตนต้องทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นนะอ้าวเวรกรรมความผิดกูแล้วเนี่ยร้องไห้เลยผมนะเออแดกไอติม <laughs> โอเค ทีนี้เราก็มาจีบเธอต่ออย่างที่บอกไปผมนะเรา ที่ถ้าเกิดมีสาวเยอะผมแนะนำให้กดพูดอืมกดคุยสลับกันไปก็พอไม่ต้องกดเมาส์ก็ได้ผมนะเนี่ย มันก็ได้ค่าทีละเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยสับไปสับมากดคุยไปเงี้ย นี่เราก็จะเต็มแล้วนี่ผมได้ขั้นแรกของสาวคนที่สองแล้วเห็นไหม ถ้าเกิดได้มีสาวให้จีบเยอะก็ขอแค่กดคุยก็พอผมไม่จำเป็นต้องกดเมาส์อีกต่อไปแล้วจึงสบายขึ้นด้วยเนี่ย <laughs> โอเคตอนนี้มีโอผ่านแล้วกดมาจะได้ขั้นที่สองครับผมนะอืมเธอก็จะเลิกร้องไห้แล้วโอเคตอนนี้เธอต้องการค่า motivation motivation ก็คืออันนี้งั้นเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน เปลี่ยน funny เป็น motivation เปลี่ยนเป็นค่าที่สาวต้องการนะผมนะแน่เวลสี่ใช่ไหมได้แล้วก็สับไปเรื่อย เรียบร้อยครับผมนะขั้นสาม สาวคนแรกปลดล็อกสาวคนที่สามแล้วคิวครับผมเห็นไหมมันมาเร็วๆครับผมนะมันกดได้เรื่อยอย่างเงี้ย เรียบร้อยขั้นนี้คุณเธอต้องการดอกกุหลาบได้เท่าไหร่เก้าร้อยหกสิบจัดไปคิขี้ เรียบร้อยทีนี้ก็เหลือแค่ทำหัวใจให้เต็มพันแปด ผมก็ใช้ step เดิมผมนะผมจะกดคุยไป อ้าวเดี๋ยวมาดูเรื่องราวของสาวคนใหม่กันบ้าง วันหนึ่งในขณะที่เรา วันหนึ่งในขณะคุณที่คุณกำลังต่อยคนอื่นอยู่ตำรวจโผล่มา <laughs> คุณเลยวิ่งเลยใช่ไหม อ้าว แล้วคุณก็ดันเผลอไปหืม ไปเหยียบกล่องโอ้เวรกรรม คุณทำลายบ้านฉันฉันขอโทษฉันทำอะไรถึงต้องโดนแบบนี้ โอ้ลูกแมวน้อยที่น่าสงสารบ้านพังครับผมนะโอ้โห ลูกแมวน้อยที่อยู่ในบ้านลังแล้วเราไปเหยียบตอนที่กำลังหนีตำรวจเวรกรรมเกลียดผลมากเลยโทษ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  <laughs> โอเคเธอต้องการค่า tenderness ผมต้องดูก่อนโอเคมันเป็นค่านี้งั้น ผมต้องเลิกอันนี้แล้วมาทำ tenderness โอเค คอยดูว่าสาวคนไหนมันใช้อะไรบ้างแล้วก็ทำให้เข้ากันนะผมนะเธอใช้ motivation ตอนนี้เราได้ motivation แล้ว เดี๋ยวคุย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 ไปเรื่อยคุยไปเรื่อย คุยสับไปสับมาอาชีพได้อาชีพใหม่แล้วเหรออืม ทำสามอาชีพในครั้งเดียวผมนะ <laughs> ผมได้สล็อตเยอะไงผมเทพนี่โอเคตอนนี้ผ่านคนที่สองแล้วได้อีกระดับหนึ่งอืมและเมื่อเราไปถึงระดับสุดท้ายเนี่ยผมนะเราก็จะได้จีบเธอสำเร็จแล้วก็จะมีภาพเกมด้วยแต่ว่ายังอีกไกลกว่าผมจะสำเร็จ เอาจริงๆตอนผมเล่นเองผมยังไม่สำเร็จทุกอันนะผมยังไม่สำเร็จถึงขั้นสุดท้ายของคนที่หนึ่งเลยด้วยซ้ำ มันใช้เวลาอยู่ผมนะแต่ว่ามันก็เล่นได้เพลินดี Tenderness ยังไม่ครบโอเค ช่วงนี้ก็เมื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเธอสาวคนที่สองต้องการดอกกุหลาบซื้อให้เธอ โชว์เท่านี้เราก็เหลือแค่รอเพชรหัวใจโอเค อย่างที่บอกไปผมนะกดคุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อยสับไปสับมาสับไปสับมา กดบ้านก็ได้เออ กดบู บับเป เพราะแต่ละคนนี้ใช้ค่าเยอะมากดังนั้นเราค่อยๆเล่นไปผมไม่ต้องรีบร้อน คนนี้ใช้พันแปดคนนี้ใช้พันเจ็ด สาวคนนี้ต้องการค่า status อีกสามร้อยโอเคได้แล้วทีนี้ก็รอ status tenderness level ห้าได้ยังได้แล้วได้แล้วโอเคครบแล้วผ่านขั้นที่หนึ่งของสาวแมวน้อย สาวยิ่งเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆผมนะใช้ค่าอะไรต่างๆเยอะขึ้นเรื่อยๆดังนั้นจะจีบยากขึ้นเรื่อยๆโอเคเธอต้องการเลเวลหก funny แล้วต้องมา แบ่งคนไปเรียน funny ตรงนี้โอเค ได้ยังโอเคได้แล้วเลเวลหก funny แล้วก็แน่นอนว่าต้องอย่าลืมมา <laughs> นี่คือเกมจีบสาวแนวฮาเลมของผมนะไล่จีบแม่งทุกคน <laughs> มีจีบสาวทีละหลายคนในครั้งเดียวกันนี่คือวิธีการนะผมนะคือต้องคุยกับทุกคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ <laughs> เนี่ยผมนะอย่างแรกให้ทุกท่านดูว่าเธอต้องการอะไรใน status แล้วเมื่อได้ครบแล้วเหลือแค่เพชรแล้วก็มากดเนี่ยกดคุยไปเรื่อยอย่างเงี้ยไปเรื่อย หรือถ้าทุกท่านไม่ขี้เกียจจะคุยหลายคนแล้วก็อยากจะเน้นคนเดียวก็อย่างนี้ก็ได้นะเออสมมติว่าคนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วผมขอเน้นคนนี้คนเดียวแล้วค่อยเดี๋ยวไปค่อยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันก็เอาให้เสร็จไปเลย พันแปดเก้าหนึ่งอ่าผมจะเอาคนนี้ให้เสร็จไปเลย อืมกดคุยอืมโอเคเสร็จแล้ว ตอนนี้ขั้นที่สี่แล้วมั้งคนแรกเนี่ยโห นี่เธอยิ้มให้เราแล้วผมนะเมื่อผ่านระดับนี้มาอืมเรียกฉันบ้าก็ได้นะแต่ว่าฉันก็รู้สึกดีใจในใจนะอืมไปกินกาแฟกันหน่อยไหมแอนแน่ นี่ได้ภาพด้วยผมนะเมื่อเราจีบมาถึงขั้นหนึ่งจะมีภาพเธออ๋อจับมือกันไหมโอเค ผมยังไม่เคยไปถึงจุดสุดท้ายถ้าเป็นจุดสุดท้ายจะมีภาพ erotic ป่ะวะภาพแบบเลนๆคล้ายๆฮันนี่ป๊อปอะไรแบบนี้ <laughs> โอเคตอนนี้เธอต้องการ แล้วก็เมื่อเราปลดล็อกมาถึงขั้นสุดท้ายจะมีการออกเดทเธอต้องการออกเดทในท่ามกลางแสงจันทร์เรากดออกเดทครับผม แล้วเราก็ไปออกเดทท่ามกลางแสงจันทร์แต่ต้องใช้สล็อตเวลาซึ่งผมยังไม่ว่างเลยเว้ย งั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาของขวัญให้เธอก่อนเธอต้องการอะไร เธอต้องการ hand lotion ต้องการโลชั่นไปทำอะไรวะช่างเถอะ <laughs> อยากได้อะไรก็ให้คุณเธอไปผมนะเรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมปฏิบัติสาวคนอื่นด้วยครับผม <laughs> เอาคนนี้ใกล้ได้แล้วโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอผ่านคนนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน เรียบร้อยเธอก็ยิ้มให้เราแน่นี่สองนิ้วแล้วโอเคเธอต้องการ hand lotion สาวๆเขาจะเอา hand lotion ไปทำอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย <laughs> โอเค และเธอต้องการ บาติสต้า restaurant คือของขวัญเหรอบาติสต้า restaurant มีปะ ไม่มี งานเดี๋ยวอ๋อเราเราต้องทำงาน restaurant ให้ได้ไหม restaurant นี่ไง อ๋อใช่ผมนะสมมติว่าเราทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถปลดล็อกขั้นการทำงานเราสามารถอัปเกรดอาชีพของเราขึ้นไปได้สาวบางคนต้องการให้เราเป็นเนี่ยสมมติว่าเป็นพนักงานเสิร์ฟภัตตาคารแต่ว่าบางทีเราอาจจะเป็นเด็กล้างจานอยู่แล้วก็แค่ทำงานนั้นไปเรื่อยๆเราจะมันจะเลื่อนขั้นนะผมนะเดี๋ยวมันก็เลื่อนขั้นเอง เนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่ เมื่อเราได้หนีได้ตังค์มาครบทั้งเท่านี้แล้วเราก็จะเลื่อนขั้น ดังนั้นไม่มีปัญหาผมแต่คุณเธอคนนี้ต้องการค่า ห้าพัน แล้วผมนะเดี๋ยวผมจะแบ่งสล็อตไปบ้างดีกว่า อืม ผมจะแบ่งสล็อตไปเดทกับคุณเธอคนนี้มาเดทที่แสงจันทร์สามสล็อตจัดไป นี่เดทกับคุณเธอครับผมใช้เวลาอืม ถ้าเดท คลิก to complete ถ้าเดทจะได้ตังค์ได้ได้ค่าเพชรหกร้อยอ๋อ ถ้าหลังๆเรามีตังค์เยอะเลยก็เราเดทอย่างเดียวเลยผมนะเราจะได้เรียกค่าเพชรเร็วมาก น่าหกร้อยใช่ไหมหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปด เดทเรื่อยๆเลยอ่ะ เนี่ย สาวคนนี้ต้องการเพชรห้าพัน แล้วก็มันนานถ้าเกิดเราจะคุยอย่างเดียวเรากดเดทอย่างเดียวก็ได้ผมนะถ้าเกิดเรารวย โอเคกูรวยกูเดทรัวๆจัดไปผมจะลองดูว่าผมไปถึงอีกขั้นหนึ่งผมยังไม่เคยเกินขั้นนี้ไง แน่เดทรัวๆเดทรัวๆใช่อะหลังๆเรากดเพชรไม่ไหวผมนะแม่งใช้ห้าหกพันเผลอๆจะหมื่นถึงล้านดังนั้นไม่ต้องใช้ผมนะเดทอย่างเดียวไปเลย เอาจริงผมเดทขั้นต่อไปก็ได้นะ สมมติว่าผมรวย โอ้โห แต่ขั้นต่อไปแม่งค่าเดทเป็นล้านเลยไม่ดิ เดทชายหาดแต่ว่าตังค์ไม่มี ผมเดทรัวๆเลยแล้วกัน จะเอาคุณเธอให้อัพเลย ใช้ห้าพันใช่ไหมขี้เกียจกดกูเดทเลย <laughs> เป็นไงบ้างตอนนี้ ใกล้ครบแล้วอ่ะ เออ เดทแม่งไวเว้ย เออดี ผมไม่รู้ไง <laughs> ตอนลงเล่นครั้งแรกผมไม่เคยเดทขนาดนี้ ถ้ารู้ว่าขึ้นเร็วขนาดนี้ผมเดทรัวๆ แต่ว่าตังค์ผมก็จะหมดเหมือนกัน เรียบร้อย เท่านี้ก็ครบหมดทุกอย่าง อืม หน้าเริ่มแดงครับผมนะ ผ่านมาอีกขั้นหนึ่ง อืม มา มา เริ่มเข้าถึงหัวใจแดงผมถ้าเกิดถึงตรงนี้จะถึงฉากจูบเหรอ เราต้องเดทกับคุณเธอในพระจันทร์สามรอบแล้วก็ต้องมีของขวัญโดนัท โดนัทของขวัญราคาห้าพันคุณเธอ กินโดนัทอะไรราคาห้าพันแล้วหัวใจอีกหมื่นโอ้โห โอเคงั้นคุณเธอรอไปก่อน เราขอไปทำอย่างอื่นกัน และสมมุติว่าเรากด status ขึ้นมาตรงนี้ผมนะ สาวๆบางคนจะชอบความสามารถของเรา สมมุติว่าสาวคนนี้ชอบความสามารถ lucky ของเรา ก็จะบวกหัวใจให้เราบวกหนึ่งทุกครั้งที่เรากดครับ ดังนั้นถ้าเกิดทุกท่านอยากจะจีบสาวคนไหนเป็นพิเศษให้ดู status คนนี้ต้องการคน buff buff คนกำกล้าม จะได้บวกหนึ่ง สามารถเพิ่มได้อีกหนึ่ง <laughs> มันก็แค่เพิ่มอีกหนึ่งไงผมเลยไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ และก็เมื่อความสัมพันธ์ของเราเพิ่มขึ้น การคุยจะเปลี่ยนไปผมนะ อย่างคนแรกเราไม่ค่อยสนิทกันเราพูดได้แค่ขอโทษ คนที่สองเราสนิทขึ้นมาแล้วเราสามารถคุยได้สบายแชทนี่มันจะบวกเพชรเพิ่มขึ้น ส่วนคนนี้เราจีบได้เลย บวกเพชรทีละหกเก้า ทำไมนี่บวกตั้งร้อยเลยวะ คุยกับคนนี้ทำไมเพิ่มเยอะจัง หรือว่าเขาชอบอะไรที่ดีของเราเพชรสตาวีตอนนี้เรามีความสามารถอะไรบ้าง อ๋อเรามีความสามารถอันนี้สูงสุดเธอก็เลยชอบเรามากครับผมนะ ทุกครั้งที่กดก็เลยเพิ่มขึ้นเยอะเออ ดังนั้นถ้าเกิดอยากจะจีบคนได้ดีเราต้องมาดูค่า status ว่าเธอต้องการอะไรด้วยโอ้โหเกมจีบสาวนี้มันไม่ง่ายผมนะมันซับซ้อนมากจริงๆโอเคที่ผมพอแล้วผมขอซื้อโดนัทให้คุณเธอเขาหน่อย โดนัทบวกแค่สามร้อยยี่สิบเก้าแม่งราคาตั้งห้าพัน เศษ การจะปลดล็อกไอ้ของต่างๆที่เหลือนี้คือเราจะต้องจีบให้เจอสาวแล้วต้องเจอสาวขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะปลดล็อกขึ้นเรื่อยๆผมนะไอ้สิ่งที่เรายังไม่มี ดังนั้นก็จีบไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกได้เอง โอเคอีกนิดเดียวผมจะผ่านคุณเธอแล้วโอเค ได้ขั้นสองแล้วอืม จะยิ้มให้เรายังยังเหรอคุณเธอหน้านิ่งมาก <laughs> โอเค นี่ไงเราปลดล็อกใหม่พอเราได้ขั้นสองของสาวแมวเราได้ค่า wisdom ใหม่ที่ผมต้องการพอดีเรียนเลย ค่า wisdom จากนั้นก็ เธอต้องการหอยเอาหอยไปเธอต้องการหอย <laughs> ไม่อยากจะคิดให้มันเกรดได้ โอ้ปลดล็อกสาวคนใหม่แล้วคนต่อไปก็คือเอลลี่เราไปทำอะไรคุณเธอเขาอีกอะ วันหนึ่งในขณะที่เรากำลังดื่มกาแฟอ่าอย่างสบายใจอ่านหนังสืออย่างสบายก็มีสาวน่ารักมาบอกว่าอ๋ออยากให้ส่งช้อนให้หน่อยโอเค แต่คุณบอกเธอไปว่าไม่มีช้อนอ้าว เอา นะ รู้สึกว่าเธอคุณทำให้เธอได้รับรู้ถึงความจริงที่โหดร้ายคุณต้องทำอะไรสักอย่างอะไรวะแค่ไม่มีช้อน เราจะทำยังไงดีถ้าเกิดช้อนมันไม่มีอยู่จริงเออฉันรู้สึกมึนไปหมดแล้วอะไรของคุณเธอเขาเนี่ย แต่คุณเธอต้องการค่า status ที่ง่ายงั้นผมจะจีบคุณเธอให้ผ่านเลยก็แล้วกัน ได้สาวที่สี่ผมนะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเจอเธอเหมือนกันผมยังเล่นไม่มามาไม่ถึงตรงนี้เล่นไปเล่นมากูชักเพลินไง <laughs> จีบผ่านแล้วโอเคผ่านขั้นแรก โอเคแล้วเมื่อเราปลดล็อกได้เราจะได้ปลดล็อกเวลาแล้วก็ปลดล็อกเพชรซึ่งเพชรเราสามารถไปซื้อของเพิ่มได้ผมนะผมลืมบอกวิธีการซื้อเพชรไปเพชรเราสามารถกดที่อืม store นี่เพื่อจะซื้อเพชรได้เอาเพชรมาซื้อเวลาก็ได้อย่างอันนี้จ่ายสิบเพชรเพื่อเอาเวลามาหนึ่งบล็อกเมื่อได้เวลาเพิ่มเราสามารถทำอะไรได้เพิ่มอีกหลายอย่างแต่ว่ามันก็มีของที่เทพเทพขึ้นเยอะครับผมนะดังนั้นทุกท่านมาเลือกซื้อได้ว่าจะเอาเพชรไปใช้ทำอะไรผมยังไม่ใช้เพชรกัน โอเคปลดล็อกงานใหม่แล้วแต่งานใหม่นี่หูห้าเลยวะ อืมสล็อตเวลาไม่ค่อยจะเยอะด้วยดิ ใช้ตั้งห้าเลยอะ บางทีผมอาจจะต้องเลิกเออนี่ผมทีนี้มาถึงวิธีที่ผมจะต้องจัดการแล้วผมจะต้องเลิกอะไรบางอย่างเพื่อไปทำงานใหม่ งานยิ่งทำเยอะยิ่งดีผมนะดังนั้นผมขอให้เน้นงานอย่าเน้นความสามารถตอนนี้ ผมต้องเลิกทำอะไรสักอย่าง อันนี้ได้ตังค์น้อยอ่ะอย่าเพิ่งทำแล้วกันเอานี้ดีกว่าโอเคเริ่มทำ janitor ไม่ดิยกเลิกความสามารถทั้งหมดเอาแค่ต้องการแล้วก็มาทำงานให้เยอะๆ เออนั่นแหละ เท่านี้ผมก็ทำสี่งานตังค์จะพุ่งพรวดผมนะตอนนี้ได้เป็นหมื่นแล้ว <laughs> นั่นแหละครับผมนะวิธีการจัดการ เรียบร้อยผ่านอีกหนึ่งขั้นแน่เริ่มหน้าแดงเปล่าแต่เพิ่งผมก็เพิ่งสังเกตคุณเธอนี่บึ้มใช้เล่นโอ้ เพิ่มหนึ่งขั้นได้เพชรอีกหนึ่งขั้นครับผมได้เพชรอีกหนึ่งอันเว้ยโอ้ จะเอาดอกไม้ห้าอันเลยเหรอเอาไป ไม่มีปัญหาอยู่แล้วตังเยอะนะโหราคา สี่พันแปดร้อย เอาไปกูให้ น่าสาวคนใหม่นี่จีบง่ายกว่าคนนี้อีก <laughs> ทำไมมันจีบง่ายกว่าคนนี้วะ สาวคนนี้จีบง่ายกว่าสาวแมวอีกเวรกรรมเป็นไปได้ยังไง โอเคผ่าน <gasps> เรียบร้อยใช่ไหมอืมยิ้มให้เราแล้วดีมากปลดล็อกเพชรแล้วก็ปลดล็อกเวลาเพิ่มเยี่ยมจะได้ทำงานต่อหมูกูทำงานเท่าไหร่เนี้ยสามสี่ห้าทำงานห้างานในเวลาเดียวกัน <laughs> โคตรรวยผมนะเธอต้องการอะไรช็อกโกแลตเดี๋ยวถ้าทางจะแพงโหวันละสามหมื่นคุณเธอเอ้ยโอเค <laughs> คุณงั้นพักคุณเธอไว้ก่อนผมมันมากไงคุณเธอคนนี้จีบง่ายมากแต่ว่าโอ้โหรอบนี้คุณเธอต้องการอะไรที่โหดมาก โอเคผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผมนะผมก็จีบสาวมาได้สี่คนแล้ว เป็นเกมที่เล่นได้เพลินดีผมนะเล่นได้เรื่อยๆเลยเล่นได้ทั้งวันนะ <laughs> คล้ายๆเกม Sakura Clicker ที่เรากดปีศาจอะเออมันกดได้รัวๆโจมตีปีศาจแต่นี่คือกดและจีบสาว ซึ่งมีลูกเล่นในการที่เราต้องมาควบคุมเวลาการทำว่าจะเพิ่มความสามารถหรือทำงานหรืออะไร แล้วก็จีบสาวต้องใช้อะไร แล้วก็จีบเธอแบบไหน จีบสาวเสร็จมีรูปภาพให้ผมว่ามันแจ่มมากเลยนะ เล่นได้เพลินดีผมนะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานนี้ต่อไปผมนะ ถ้าเกิดทุกท่านอยากให้ผมเล่นต่อจนถึง Yandere จังก็ทิ้งไว้ก่อนคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะ กดไลค์กันเยอะๆ และเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ยันถึง Yandere จังเลยผมว่า Yandere จังนี้อาจจะต้องใช้ค่าจีเป็นล้านกว่าจะไปถึง แต่เกมนี้เล่นเพลินผมว่าผมคงเล่นไปเจอได้โดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรนะ เล่นแบบได้เพลินๆได้สบายกดได้เรื่อยๆเนี่ย <laughs> โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเป็นฝูง